สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ <coughs> วันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับ <laughs> เห็นสีแดงๆแบบนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์นะ อันนี้เป็นบอนใหม่นะครับ บอนสีนะครับ ไม้ใหม่จากทางสวนเบิดชัยเลยนะครับ นี่ ไม้อันนี้ก็มี <coughs> ที่สวนเบิดชัยบอนสีที่เดียวเลยนะครับ กับบอนสีที่มีชื่อว่าอีกาแดง นี่จดชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ จดชื่อจดทะเบียน ได้รับการรับรองจากสมาคมอนุรักษ์บอนสีแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่าน อันนี้อยู่ในทำเนียบนะครับ อยู่ในทำเนียบบอนสีแล้วนะจ๊ะ น้องมีบัตรประจำตัวประชาชน น้องจดชื่อแจ้งใบสุติบัตร <laughs> แจ้งเกิดแบบถูกกฎหมายแล้วนะครับเนาะ ก็ ก็ไม่ได้เป็นต่างด้าวแล้วล่ะนะครับ <laughs> ตอนนั้นเป็นต่างด้าวอยู่ว่างหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็มีชื่อแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ลักษณะนะครับ ลักษณะทุกท่าน เป็นบอนใบหอกนะครับ เป็นบอนใบหอกแล้วก็กระดูกจะมีสีแดงนะครับ ก้านจะมีสีแดงนะครับ ไม่มีสะพานตรงก้านนะครับ ก้านแดง อ่ากระดูกแดง พื้นใบสีแดงนะครับ โตมาก็ใบก็จะเป็นริ้วนะครับ นี่ครับ เป็นริ้วแบบนี้นะครับ เป็นใบหอกนะครับ ไม่ใช่ใบไผ่ เพราะว่าสมาคมนะครับที่เขาอ่าพิจารณานะครับ ที่เขาเขียนรายละเอียดเขาบอกว่าเป็นใบหอกเนาะ นี่ครับ ท่านไหนที่ได้ไปล็อตแรกชุดแรกเป็นอะไรเป็นยังไงบ้างครับผม ผมปล่อยไปถูกมากนะครับ <laughs> สำหรับอีกาแดง ตอนนั้นยังไม่ได้จดชื่อไง แต่ผมผ่าไว้นะครับ ก็มีแค่สิบสามต้น ปล่อยออกไปแค่สิบต้นนะครับ แล้วก็อยู่ที่ผมสามต้นนะครับ ก็มีสิบสามต้น ท่านที่ได้ไปก็จะเป็นสิบ สิบท่านแรกนะครับ ที่ได้บอลอ่าอีกบอนสีอีกาแดงมีดแรกไปนะครับ มีดแรกเนาะ สวยๆเลยนะครับ นี่อีกาแดง ก็มีที่สวนเบิดชัยบอนสีที่เดียวเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่นะครับ ทุกท่านโตเต็มวัยจะเป็นแบบนี้นะครับ แดงนะครับ แดงทุกสิ่งทุกอย่างเลย แดงทั้งใบทั้งกระดูกนะครับ ดูครับกระดูกนี่ กระดูกแดง ใบสีแดงก้านแดงนะครับดูครับ ท่านที่ได้ไปโตแล้วหรือยังมันจะโตยากหน่อยนะทุกท่านเพราะมันไม่มีสีเขียวเนาะมันเป็นบอนสีแดง มันจะโตช้านะครับไม่ใช่โตยากมันจะโตช้าแต่มันไม่ตายนะครับเนาะเลี้ยงไว้ก็มันก็จะเป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้แหละนะครับนี่ นี่ครับเป็นบอนทรงเตี้ยนะครับทุกท่านดูไม่สูงเลยนะครับนี่ทรงเตี้ยเอาเลี้ยงประดับไว้ที่บ้านนี่สวยเลยนะครับสำหรับบอนสีอีกาแดงนะครับ เลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยนะครับเนี่ยอีกาแดงของผมดูครับอันนี้ไม่ได้ค้ำใบนะ ไม่ได้ค้ำใบเลย ดูแบบ โอ้โหแข็งแรงนะครับเนาะแต่อันนี้อันนี้ที่ค้ำใบนี้เพราะว่า อ่าถ่ายรูปส่งสมาคมนะครับก็เลยได้ค้ำใบหน่อยจริงๆแล้วเขาก็ อ่าเขาก็แข็งแรงแหละนะครับดู สวยงามครับบอนสีอีกาแดง อ่ายินดีด้วยนะครับกับสิบท่านนะครับที่ได้บอนสีอีกาแดงไปจากผมนะครับเนาะเลี้ยงดูปูเสือให้ดีนะครับเพราะว่า บอนสีอีกาแดงนี่ไม่มีที่ไหนเลยนะครับท่านก็จะเป็นแค่สิบท่านนั่นแหละที่ได้ครอบครองบอนสีอีกาแดงไว้นะครับนี่ ภูมิใจมากภูมิใจมากกว่าจะได้จดก็โอ้โห ปีกว่าๆเกือบสองปีเหมือนกันนะครับกว่าจะผ่าแล้วก็ รอให้น้องนิ่งแล้วก็เอาไปจดนะครับ การทำบอนสีนี่ยากเนาะ <laughs> ยากเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้แต่ละต้นนะครับเนาะ ก็เขาก็จดทะเบียนกันเรียบร้อยนะครับ สวยงามเนาะเอาละครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้โปรเคลียร์ตู้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเคลียร์ตู้ให้นะครับเมื่อวานโปรเคลียร์ตู้เมื่อวานโอ้โหผลตอบรับดีมาก <laughs> แชทแทบถล่มโทรศัพท์แทบแตกนะครับโทรมาโอ้โหขอบคุณมากๆที่ให้ความสนใจกับบอนสีเบิดชัยเนาะบางท่านก็โทรมาทำไมขายถูกอะ ขายถูกจังก็ งี้แหละครับเนาะขายถูกๆนั่นแหละ <laughs> บางสิ่งบางอย่างที่มันแพงผมก็จะขายแพงหน่อยนะครับมันก็ตามราคาตามหน้าไม้ตาม demand supply ของตลาดเลยนะครับอันต้นไหนที่มันมีเยอะแล้วคนไม่ค่อยนิยมอะไรยังไงก็ขายตามราคานั่นแหละนะครับแต่ แต่ผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับต้องมีมากเกินกว่าสองต้น <laughs> ต้องมีมากเกินกว่าสองต้นนะครับ บอนสีนะครับเนาะก็เราก็จะเลี้ยงกันไปเรื่อยๆเอาละครับวันนี้บอนสีเบิดชัยก็ไม่มีอะไรนะครับเนาะเอามาให้ชมนะครับกับ ไม้ใหม่นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพิ่งจดทะเบียนไปนะครับกับบอนสีอีกาแดงนะครับเป็นบอนสีทางสวนเบิดชัยบอนสีเลยนะครับเป็นบอนสีต้นเดียว ที่ได้ทำการ จดชื่อนะครับในนามเบิดชัยบอนสีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามรับชมช่องเบิดชัยบอนสีมาโดยตลอดนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ